ฉันรักเธอ
ภาษาที่หนึ่งมาแล้วมาแล้วภาษาไทย
I love you ครับ
I love you
我爱你
我爱你
สลังเฮโย
สลังโอปป้าก็มานะคะ
สุดท้ายเป็น อานาตะโอชิมัสึ
อ๋อ อึ้งไปแป๊บหนึ่งโอเคค่ะ เดี๋ยวผ่านได้หรือยังดี เพื่อนเพื่อนเจ้าสาวผ่านดีไหมคะ งั้นขอภาษาไทยดัง ๆ อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ให้เจ้าสาวเลยได้ยินรออยู่
ภาษาไทยต้องตะโกนโดยไม่ใช้ไมค์ให้เจ้าสาวได้ยิน
ดังอีกนิดนึงค่ะ หนึ่งสองสาม ทางญาติเจ้าสาวบอกว่าไม่ได้ยินเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอหนักๆได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ประตูต่อมาค่ะ ชื่อประตูอะไรคะ
ประตูของเราเนาะเพื่อความเป็นสิริมงคลของการใช้ชีวิตคู่
ประตูของเรา
ก็อยากให้เพื่อนท่องคาถา บูชาเมียค่ะ ขอดังๆนะคะ
ครับ คาถาบูชาเมียนะครับ รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เมีย
ผ่านไหมคะ ช้าๆชัดๆอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับ คาถาบูชาเมียนะครับรักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัยรักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใครรักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เมีย
โอเคค่ะ ผ่านค่ะ
มีคืนคาถาด้วย สายมาทาง สวัสดีค่ะ ประตูนี้ชื่อประตูอะไรคะ
ประตูอิ่มท้องค่ะ
อิ่มท้องกับไทยโคโค่
ก็ MK เป็นร้านที่ตูนชอบมากที่สุด แล้วก็ได้ข่าวว่าเมื่อวานก็ไปกินกันมา อยากให้บอกสีของบัวลอยว่าเมื่อวานบัวลอยในถ้วยมีกี่ลูกและมีกี่สี
ก็บัวจิก็มีสีเหลืองดำเขียว แล้วก็สี ม่วงครับ มีเหลืองสีเขียวสีดำแล้วก็สีม่วง ดำ
ใช่ดำเหรอ เฮ้ย
<laughs> สีเทาสีเทาสีเทา
ไม่กินอะไรไม่อยากให้ใคร
สีเทาเทาครับ
สีขาวค่ะ
<laughs> ไม่มั่นใจอันนี้ไม่มั่นใจ
โอเคค่ะ
ผ่านนะคะ ประตูอิ่มท้องกับไทยโคโค่นะคะ ประตูนี้ชื่อประตูอะไรคะ
ประตูรอดอครับ วิดพื้น10 ทีก่อนถึงจะให้เข้านะครับผม ขอ3 ที
อันนี้มันประตูงอกนี่
3 ทีครับ
มีหลายประตูไอติมช่วยไหม ชุดตึงชุดตึง
1 2 3ขอบคุณครับ ผ่านได้เลย
เมื่อกี้หน้าคุ้นๆเหมือนถือกล้วยอ้อยอยู่ดีๆมากั้นประตูนะคะ มา สวัสดีค่ะ ชื่อประตูอะไรคะ
ชื่อประตูว่าคนไหนคือพี่ตูนค่ะ
ช่วยถือไหมอ่ะ โอเคค่ะ
อันนี้เป็นรูปในอดีตของพี่ตูนและคนอื่นๆ คนไหนคือพี่ตูนคะ
คนที่สามครับ
แน่ใจนะ แน่ใจหรือเปล่า
อื แน่ใจครับ
คนที่สามนะโอเคค่ะถูกต้องค่ะ
คนที่สาม
และในอันนี้คือเป็นรูปปัจจุบันค่ะ คนไหนคือพี่ตูน
อ๋อ <laughs> น่าจะคนที่ น่าจะที่คนที่สี่ครับ
แน่ใจหรือเปล่าคะ
<laughs> ให้มั่นใจเท่าไหร่
พี่ตูนนะพี่ตูน
ไม่ ไม่สี่ก็หนึ่งครับ
ดูจากสีผมความยาวผม
ไม่สี่ หน้าที่หนึ่งครับที่หนึ่งรูปที่หนึ่งครับแน่ใจครับ
แน่ใจแล้วใช่ไหม ผิดเพิ่มซองนะ
<laughs> งั้นคนที่สี่แล้วกันครับ
คนที่สี่คนที่สี่
เออใช่
ผิดค่ะ
อ๋อ
คำตอบคือคนที่สองนะคะ
คนที่สองเหรอ
ตอบผิดต้องจ่ายซองเพิ่มใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ให้ซองคืน สวัสดีค่ะ ประตูนี้ชื่อประตูอะไรคะ
ประตูนี้เจ้าบ่าวต้องเต้นให้เราดูค่ะ <laughs> ค่ะหนูขอเพลงไม่ยากขอโอทะเลแสนงามสักสองรอบค่ะ เพื่อนเจ้าบ่าวอยู่ไหนคะ
คุณโค้ดคุณมิก คุณแตม คุณนนท์รบกวนมาช่วยหน่อยค่ะ
ค่ะมาช่วยเจ้าบ่าวหน่อยค่ะ
รบกวนมาช่วยเจ้าบ่าวหน่อยค่ะ
ให้
ร้องเพลงแล้วก็เต้นค่ะ
ร้องเพลงแล้วเต้น
เต้น
ร้องเพลงแล้วเต้น โอทะเลแสนงามสองรอบ
ได้เป็นไหมเนี่ยได้เป็นไหมเนี่ย
ร้องไม่เป็นไม่เป็นอะ
ได้เป็นไหมเนี่ย
เร็วเร็ว เอาหนีเร็วดิไม่ใช่เดี๋ยว
ร้องให้หน่อยร้องให้หน่อยร้องให้หน่อย
เออ
พร้อมนะคะ
เต้นจังหวะอะไรเนี่ย
โอทะเลแสงงามเห็นปะ
พร้อมนะคะ ข้างหลังถ้าร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะคะ โอเคค่ะ 1 2 3 โอ้ทะเลแสนงาม ที่ความสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล ร้องยังไงต่อนะ หาดใสงามเห็นปู ดูสิดูหมูปลา กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอเคไหม
ขอบคุณครับ
เจ้าบ่าวและทีมแดนเซอร์นะคะ นี่ค่ะ ผ่านไปเรียบร้อยอีกหนึ่งประตู อันนี้ประตูสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ ชื่อประตูอะไรคะ
จริงๆเราก็ไม่ได้มีชื่อประตูอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าเราอ่ะอยากฝึกภาษาให้กับพี่นิวนิดนึงเนาะว่าแบบด้วยความที่เราเป็นคนไทยแต่ว่าเชื้อสายจีนสำเนียงมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ฝึกภาษานิดนึง จะให้พูดคำว่า
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง3รอบ
หมูหมึกกุ้ง
อุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หูอุ่นต้มนึ่ง
ตุ๋นด้วย
ตุ่นหู อะไรนะ
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้งหุนอุ่นต้มนึ่ง ตุ๋น
เอาอีกรอบขออีกรอบ
หมูหมึกกุ้งหุนอุ่นตุ๋น ต้มนึ่ง
ผ่านไหมคะน้องพิมพ์ เมื่อกี้ผิดไปกี่รอบอะคะ
น่าจะ2รอบครับ
2หรือ3
3
ขออีกสักซองได้ไหมคะเพราะเมื่อกี้ผิดไป3โอ้งั้นเป็น4ไหมคะ
ค่ะและตอนนี้นะคะก็ผ่านทุกประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะฝั่งญาติว่าที่เจ้าสาวนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับว่าที่เจ้าบ่าวหน่อยค่ะ ยังมีประตูพิเศษอีก2ประตูนะคะ เป็นประตูของสาวน้อย ดูแล้วประตูนี้น่าจะผ่านยากนิดนึงนะคะ
ประตูอะไรคะ
ประตูชื่อเล่นเจ้าสาวค่ะ ก่อนเจ้าสาวตอนเล็กๆอะค่ะก่อนจะชื่อการ์ตูนเนี่ยชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
อ๋อ เอาแล้ว
สีหน้าเจ้าบ่าวตอนนี้นะคะเริ่มกังวลแล้วนะคะ
อ้าว เพื่อนมีใบไหมมีตัวช่วยไหมแม่
มีเพื่อนฝั่งเจ้าสาวรู้แล้วมาใบ้ได้ไหมคะ
ถามแม่ แต่ก่อนเราก็เรียกตูนมาเรื่อยนะ คุณพี่เรียกว่าอะไรเร็ว เดี๋ยวเจ้าบ่าวตอบไม่ได้ เจ้าบ่าวอึ้งแล้ว แม่บอกเรียกว่าอะไรคะ
น่าจะ E ครับ
ตอนนี้ฝั่งญาติเจ้าสาวกำลังทำการช่วยกันอยู่นะคะ
น่าจะ
ใช่ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ เฟิร์สเหรอ
<laughs> ก็หาตัวช่วยนะครับ
เฟิร์สเฟิร์ส เฟิร์ส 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 เฟิร์ส
น่าจะชื่อเฟิร์สครับ
เฟิร์ส
ครับ
ปรบมือให้เจ้าบ่าวหน่อยค่ะ
เป็นญาติเจ้าสาวค่ะ
เป็นชื่อที่น้อยคนมากนะคะ ที่จะรู้ชื่อนี้ ค่ะขณะนี้นะคะ ขบวนขันหมากฝ่ายเจ้าบ่าวก็ได้เคลื่อนมาแล้ว